Thousand times. In virtual reality.
หมูย่างเข้ามาดูกูอะ
First blood.
พบศัตรูแล้ว
พ่อมึง
Double kill.
โอ้โหโดนระเบิด
Double
ขอบคุณ
ตาย
kill.
นะ
เหี้ย กูท้อเลยกูท้อเลยอ่ะ อยู่บนหัวกูเลย
First blood. Triple kill.
ขอบคุณนะ
อืม
ของอยู่นี่ ขอของหน่อย
ขวาหนึ่งขวาหนึ่งขวาหนึ่งให้ วิ่งไปเลยเพื่อนวิ่งไป ปล่อยนี่ไปดิปล่อยไอ้ร่างวิญญาณไปดิ
First blood.
ช่วยด้วย
Double kill.
ในใส่ ในใส่ตอนในบว เดี๋ยวหาตอนในบว ไม่เอา ตอนเรียนมึงมาสู้เอส ไอ้เหี้ยเดินปัญญาสัตว์ไม่ใช่เลยไอ้เหี้ย
First blood.
เออบาเลตมึงลงไหม ทีนี้มันจะเล่นระเบิดเอากู ยากหน่อยครับ
Double kill.
โอ้เล่นสกาสามอีลูกกะหรี่ลูกกะหรี่ลูกกะหรี่กระจอกงานกระจอก จอดไอ้ที่เราเล่นสกาสามเนี่ยมึงเจอเอดับกูยิงหัวให้ไอ้สัส มาดิสัตว์มาดิมาดิไอตัวยิงกูอะไอสกาอะมาดิ วัดมึงเลยไอ้สัส ไปไหนวะไม่เห็นหรอ
First blood.
คิว cooldown อยู่
เออยิงตัวไกลตัวใกล้เข้าพ่อ
Double kill.
ตัวตึงครับตึงอ้าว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 สอนเชิง สอนเชิงวัว สอนเชิง
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
ก็ได้ตั้งไอ้วอลปิดปั๊บดีเออ
First blood.
ไม่ตั้งไอ้วอลปิดกูอ่ะมึงคิดเอาดิโคตรเหี้ยเลยเตะสู้ไม่ได้ไอ้เหี้ย
Double kill.
ช่วยด้วย
โอ้ยนุกทำเหี้ยอะไรวะ นุกทำอะไรอ่ะ ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งเอ้ยหลังเข้าเออ
Double kill. Triple kill.
เออเออเออสอนเชิงสอนเชิงครับสอนเชิงแล้ว ไม่ขึ้นเลยเหี้ย
ขอบคุณนะ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
First blood.
skill cooldown อยู่
เออตายบอล
Double kill.
สอนเชิงเหี้ยสอนเชิงกู โอ้กูโดนลัดคิวกี่ตัววะนายเหี้ย
From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong. Keep the party going till the break of break of dawn. From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong. Keep the party going till the break of break of dawn. From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong. Keep the party going till the break of break of dawn. From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong. Keep the party going till the break of break of dawn. I'm a house head, I'm a raver, I'm a bass head, I'm a snob. Music my religion, it's a message from beyond. I'm a house head, I'm a raver, I'm a bass head, I'm a snob. Music my religion, it's a message from beyond. Yo, my word, please check what I say.